สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระดีๆ มามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันเช่นเคยนะครับ สิบเอ็ด รูปแบบของการกอด พร้อมคำอธิบายสั้นๆ ว่าแต่ละแบบสื่อได้ถึงอะไรบ้าง การกอดนั้นสำหรับคนไทยส่วนมากอาจจะมองว่ามันเป็นสิ่งที่ประเจิดประเจ้อ จึงไม่นิยมทำกันในที่สาธารณะเท่าใดนัก แต่หารู้ไม่ว่าการกอดนั้นแท้ที่จริงแล้วมันสื่อความหมายได้หลายอย่าง ชาวตะวันตกนั้นมีวัฒนธรรมการกอดที่หลากหลายรูปแบบ โดยแต่ละแบบนั้นก็จะสื่อถึงอารมณ์และความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไป มีทั้งกอดตัวเอง กอดคนรัก หรือจะกอดเพื่อนก็ได้นะครับ วันนี้ทางช่องของเราจึงจะมาแนะนำให้รู้จักกับการกอด สิบเอ็ด แบบ พร้อมคำอธิบายเบื้องต้นว่าแต่ละแบบนั้นสื่อความหมายอย่างไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยครับ หนึ่ง กอดตัวเอง การกอดตัวเองนั้นเป็นวิธีการกอดแบบหนึ่ง ที่จะช่วยส่งผลให้จิตใจได้รับการบำบัด มันจะทำให้คุณรู้สึกสบายใจ ใจเย็น และมีกำลังใจในเวลาเดียวกัน สอง กอดแบบเต้นรำ การกอดแบบนี้จะเกิดขึ้นในงานเต้นรำแบบตะวันตก ท่าทางการกอดร่วมกับสายตาที่จ้องมองกันและกันเช่นนี้ เป็นการกอดที่แสดงออกถึงอารมณ์โรแมนติกของคู่เต้นรำ สาม กอดสูงต่ำไม่เท่ากัน เป็นอีกท่ากอดหนึ่งของคู่รักที่มีส่วนสูงต่างกัน การกอดแบบนี้จะทำให้คู่รักคู่นั้นสร้างความโรแมนติกให้กันได้มากเลยทีเดียวครับ สี่ การกอดจากด้านหลัง การสวมกอดจากด้านหลังนั้น เป็นวิธีการกอดเพื่อแสดงความรู้สึกที่ลึกซึ้งของผู้กอด แม้ไม่ได้ยินคำว่ารักจากปาก แต่ผู้ถูกกอดก็มั่นใจได้ระดับหนึ่งเลยว่า ผู้กอดนั้นพร้อมจะอยู่ดูแลคนรักไปตลอด ห้า กอดแนบกาย การกอดแบบนี้ปัจจุบันถูกมองว่าเป็นท่ากอดที่สุดแสนโรแมนติก แต่ทว่าแรกเริ่มเดิมทีนั้นเป็นการกอดเพื่อขอกำลังใจต่างหาก เป็นการกอดที่แน่นและนานแต่นุ่มนวล หก กอดคลอเคลีย เป็นอีกท่ากอดหนึ่งสำหรับคู่รัก เป็นการกอดไม่แน่นมากแต่กอดนาน ใช้สำหรับเติมความรักให้แก่กัน เจ็ด กอดเป็นรูปตัว เอ เป็นการกอดของคนที่เพิ่งจะรู้จักกันเป็นครั้งแรก คนสองคนจะโน้มตัวเข้าหากันและกอดกันแบบห่างๆ เบาๆ และไม่ใช้เวลามากนัก บางครั้งการกอดนี้ใช้สำหรับคู่รักที่เลิกรากันไปแต่ยังคิดถึงกัน หรือใช้สำหรับคู่รักที่กำลังแอบรักกันอยู่ก็ได้นะครับ แต่ในกรณีนี้ก็จะกอดกันนานขึ้นมาหน่อย แปด กอดเป็นกลุ่ม ส่วนมากการกอดลักษณะนี้จะเกิดขึ้นในหมู่เพื่อนและเพื่อนร่วมงาน โดยอาจจะใช้เพื่อแสดงความยินดีที่ทำงานสำเร็จลุล่วงก็ได้นะครับ หรือจะใช้เพื่อเสริมสร้างกำลังใจก่อนจะลงมือทำงานก็ได้ เก้า กอดแบบลูกผู้ชาย การกอดแบบนี้เป็นวิธีการทักทายระหว่างผู้ชายสองคน การกอดแบบนี้ปกติแล้วจะไม่มีการสบตา ถ้าสบตาอาจจะกลายเป็นโรแมนติก และใช้เวลาไม่นาน จากนั้นก็จะทักทายต่อด้วยวิธีอื่น เช่นตบไหล่หรือจับมือ สิบ กอดด้านข้าง เป็นการกอดเพื่อแสดงการสนับสนุนให้อีกฝ่าย รวมถึงให้กำลังใจ และแสดงมิตรไมตรีให้อีกฝ่ายด้วย แต่การกอดแบบนี้ก็ใช้ในเชิงโรแมนติกได้เช่นกันนะครับ สิบเอ็ด กอดแบบหมี แบฮัก ว่ากันว่าสาวๆนะชอบการกอดแบบนี้ที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าการกอดแบบหมีนี้แสดงถึงความรักความผูกพันแน่นแฟ้นของฝ่ายเริ่ม ผู้ชายจะเป็นฝ่ายรับน้ำหนัก ขณะกอดผสมอุ้มฝ่ายหญิงให้ลอยขึ้น แต่จะรัดแรงนักล่ะครับ เดี๋ยวจะเจ็บตัวเอาได้ เห็นไหมล่ะครับว่าการกอดนั้นมีข้อดีตั้งมากมาย มันสามารถสื่อถึงความรู้สึกดีๆ ที่คนเรามีให้กันได้ตั้งหลายรูปแบบเชียวนะครับ ขอขอบคุณที่มาของแหล่งข้อมูล จากเว็บไซต์ brightside dot me คิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ